สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปเล่นกับแม่ยุ้ยนะคะ คือเราจะไปรวมแก๊งเรานะคะ แก๊งซอดแจ้งนะคะ แก๊งเซ็นสัญญาพี่น้องค่ะ ไปเซ็นสัญญากับบอหมานซะเหลือเกิน งานถืกเลื่อนเบิดนะคะ ย้อนโควิดนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ คิดถึงคิดฮอดกันบ่พี่น้องคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ บ่ได้ลงคลิปแบบหลายมื้อแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาเบิ่งตอนที่พี่แพรรี่แกล้งพี่นุชซี่นะคะ จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ตัวเล็กจะพาไปเบิ่งบ้านพักก่อน เพราะว่าตัวเล็กก็ยังอยู่บ้านพักนะคะพี่น้องค่ะ ยังอยู่บ้านพักอยู่นะคะ ไปเบิ่งว่าบรรยากาศบ้านพักเนี่ยเงียบเหงาส่ำใดนะคะ คือต่างคนก็ต่างอยู่ห้องเนาะ คนที่อยู่ก็จะมีตองนะคะ มีฮอต มีพี่แมน พี่ระดา มีตัวเล็ก พี่วิน ต้านะคะ ประมาณนี้ แล้วก็พี่นุชในเสนา แล้วก็ใครอีก แม่นา อาจารย์อบนะคะ ที่ยังอยู่บ้านพักอยู่นะคะ ที่ยังว่าไปไสบ่ทันได้นะคะ ยังบ่มีที่ไปว่าไง <laughs> ยังไม่มีที่ไปนะคะ แต่กะมาอยู่บ้านเพิ่นก็ดูแลความสะอาดช่วยกันนะคะ เมี้ยนของอย่างให้เป็นที่เป็นทาง ก็คือการทำความสะอาดก็ครอบคลุมง่ายขึ้น ก็พากันไปทำความสะอาดทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ คือทิ้งขยะแล้วก็เก็บกวาดนะคะ ขยะต่างๆนะคะ โอ๊ย อิหยังเข้าตาก็บ่รู้ เจ็บอะ แล้ววันนี้นะคะ จะพามาดูอะไรนั้นก็ไปติดตามกันเลยค่ะ ว่าจะพากันไปเบิ่งหยังนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้เราจะมาโซนครัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้าน ตอนนี้เราก็จะเดินไปครัวก่อนนะคะ ว่ามันสะอาดขึ้นบ่หรือจั่งใด ฝนตกเพิ่งเสร็จนะคะ ฝนตกหากะแล้วนะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณครัวของเรานะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลพลอยได้ <laughs> แบบตัวเล็กเอาอันนั้นมาเหน็บไหม นี่เห็นไหม มันเกิดแล้วอะ นี่แบบเลย มันเน่าเหรอเด็ คือมันเน่าแล้วน่ะ มันเน่าแล้วตัวเองเอามาเสียบไว้น่ะ เบิ่งมัน ดูนะ จะให้ดู เห็นปะ นี่นะคะ นี่เป็นพวกหัวหอม ผักบัว เอิ้นบ้านข้อยเอิ้นผักบัว อันนี้ก็แบบว่าพามาดูนะคะว่า อันนี้คือเห็ดแบบเล็กเล็กๆนะคะ เล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขยะ ไม่มีขยะแล้ว เพราะว่าแม่นากับอาจารย์โอ๊คเพิ่งเอาไปถิ่มเมื่อวานนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่า ตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นขยะนะคะ ที่ขยะนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือ พ่อครัว
โค้ชนะฮะ เชฟนะฮะ
อันนี้เชฟทำอะไร
จะทำยำให้ทุกคนเพลนนะคะทุกคน รอกินเลยนะฮะ
เพนใช่ไหม
บอกเลยว่าอร่อยมาก
เป็นยำอะไรคะ
ยำลูกชิ้นนะฮะ มีแต่ลูกชิ้น
ไม่ตาไม่ตายแล้วค่ะ
เอาก็จังไอแม่นถือกับขนมจีนมากมาหัน
ก็นี่ไงจะซั่วข้าวปุ้นด้วยนะฮะ
คืออันนี้คือแบบว่าเราจะไลฟ์สดนะคะ อันนี้คือน้องจะไลฟ์สด อันนี้ก็คือบรรยากาศก่อน เราจะ
เราจะ
เข้าจิตไปเบิงความห้านะคะ
มาซูมหักหลัง
ของพี่แพรรี่นะคะ แกงพี่นุชซี่นะคะ
จะมาซูมก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าเขามีสบู่ดี
นี่ขายของ
คัมแบ็กเออเคยอยู่บ้านผือแล้วออกไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เที่ยงกันเรื่องอย่างก็ดีนะ
ฮะ
เที่ยงกันเรื่องอย่าง
เชียงกันเรื่องกันหมอลำ
โอ้ลำเลียง
แม่นมาแล้วเออ
อยากเริ่มหมอลำ
รำเรื่องต่อก่อนนะฮะ
บ้านผือบ้านผมบู้เบิงจ้ะล่ะประกาศทายไปเลยยานเข้าว่า
เว้ย เว้ยเบิ่งหมอลำแบบรู้เรื่องหมอลำ
เออบ่ได้เบิ่งหมอลำก็เลยโซกับเรื่องหมอลำอะนะ
เออ
ขึ้นฮอดหมอลำ
คุณถอด
เออ
ตัวหอย
หมอลำ
คิดฮอดหมอลำ
วะลำ YouTube เดี๋ยวแม่
ไม่น่าไปกินหอมมาแล้วไม่น่ากินหอมของนอน
เอา
เอออีหลี
เป็นอย่างคือว่าจังสัน
ไม่น่าแล้วนอนอย่างเดียวหมอลำเลย
เป็นคนส่วนหมู่ เป็นคนส่วนหมู่
เป็นอย่าง
อุ้ย มีหมอลำเนาะแต่กี่เด็กก่อนโควิดพี่น้อง ก่อนแต่สมัยยังบ่มีโควิดแต่สมัยหมอลำเล่นได้
แต่ทำอื่น
เรื่องนี้ล่ะบ่หวยนี่
อุ้ย อุ้ย นี่อันนี้ก็น่าไปเนาะอันนั้นก็น่าไปมาเสนอเขาเด้เห็นหรือยังอันนี้เขาเล่นที่นี่นะเราไม่มีงาน ไปฮอดแหละคอนเสิร์ตจบปุ๊บมีนะไปนอนรอที่รถนะ
เออ
ลูกแล้วพักกันเต้นแตกทวนทวนตีลังกาเบิ่มเบิ่ม มือนั้นมืออันมือจะแก้วตีลังกาหนาหันใจเกินร้อยนั่น เป็นคนส่วนหมู
บ่
แม่ไปนอนรอที่รถนะ
เราเฒ่าแล้วอุ้ย แล้วสั่นละผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยากอยู่ดนเพิ่นอยากแบบว่าเออ
บ่แม่นคันแบบว่าแบบคันแบบเว้าแท้ว่าคันเบิ่งหมอลำก็คือมักไปเบิ่งแบบว่าลำเรื่องแต่ว่าบันเทือช่วงเต้ยอ่ะมันเต้ยเกินไปแล้วแบบว่าปวดหัวหั่นนะ
โอ
มันเข้าไปเตยบันนี้
เอ้อ
เออแม่นถ้าไปเตอร์ก็เท่าไปเท่าไปฟอนมันหวานหนาเวที
เข้าไปเตยเออพอเข้าไปเตยเขาต้องฟอนหวานหวานใส่แอลลันปัดขึ้นมือนั้น
เออ เออเมื่อนั้นแอวลั่นปัด
เออแอลลันปัดเราฟอนเออสิฟอน
เฮาเบิ่ง เฮา เบิ่งแค่โชว์ไงพอดีโชว์เบิดแล้วเฮากะ
ฟอนเตย
อย่าไปเบิ่งโซ่แต่ว่าลูกตี้โอ้แล้วผู้เฒ่าเฮาวัยรุ่น
เออ
สวรรค์เราเป็นหน้านั้น
บ่มือนั่นมืออยู่หนมแค้นไงนั่น
แต่ก็ดีอีหลีบ่ล็อกรถของกับบ่เสียเขาจะเปิดเขาไปพ่อแม่น่า มีแต่แม่น่าน่ะสิเสีย
เขาจิมาคนบรสูบรอไปเป็นมืดๆเลยนะ
เออแม่น่าสิเสีย
มืออยู่หนมแค้นไง
บ่เขาเจ้าสิว่าเป็นแม่ยานาง
หนมแค้นไงตัวเล็กกับไปได้เนาะ
เออ เอียงก็
ตรงแค่นใหญ่
แม่
ฮะ
ยืนย่ำมันผู้บ่าวผู้คีย์บอร์ดเนี่ย
เออสมัยตะกี้
ยังมีหน้าน้อง
โอ้ไปหน้าบ่ไผก็ว่านี่เดพูดนี่เดว่าให้ฉัน
ก็ฉันรู้จักกันเธอถามฉันว่าผู้ใดฉันก็ว่าฉันรู้จักได้ฉันเอิญให้ฉันก็เอิญเขามาให้
เขาจะกลับมาอีหลี
ก็ว่าอีหลีตัวนั้นน่าก็เจอฉันได้ไหม
แต่วันออกไปว่ามีผู้ลงคนมีโอข้อแบบนี้
เออแบบงง
เออ
เข้าแล้วพากันลาคุยอมอมอยู่
เอาล่าสุดให้ชิมแล้ว
เบิ่งบ่เป็นเขา จริงๆ อันนี้คือความจริงบ่เป็นเขา
ไอ้แม่จิ้มเพจบ่เพจ
ทีมรวดบ่เป็นโควิดดอก อุ้ย
ยาจิบ
รู้สึกยังไงคะ อร่อยไหมเค็มไหม
สำหรับไอ้แม่น่ะพอดีเพราะอันบ่เผ็ดแต่สำหรับเฮามันบ่เผ็ด
เมื่อวานนี่
พี่แมนล่ะคะ
แอมแซ่บแซ่บ
จาง
เค็ม
นี่นะมันมีแก่ตัว
ขั้นมันเราเผ็ดมันก็ต้องเค็มถ้ามันเผ็ดมันก็สิแซ่บ
แต่ว่าเข้มหน่อยวันยี่ห้อละเฮ็ดเอา
เข้ม
เข้ม
มื้อนี้บ่เค็มมื้อนี้บ่เค็มบ่เผ็ด
เฮ็ดให้เด็กหน่อยกินไง อนุบาล
บาทเนาะ
ตอนนี้เค็มอยู่
ไม่พอดพัก
มันคนบ่ทั่วเท่าไหร่ดอก
พักก่อน
ผักกันชี
ผักซีฝรั่ง
ที่เล่า
ซีเหล้า
ฝรั่งเล่า
ลาวลาวผักซีลาว
ผักซีลาว
อู้ไปจะเอาลง
ประเทศลาวมีหมอลำบ่
เออบ่เออลาวมีหมอลำบ่
มีลำเลือง
เคยไปเต้นอยู่ประเทศลาวอยู่เด้
ดังเลยประเทศลาวอย่างจำปาทองอีนี่ละ
เออ
ฉันเคยไปแล้วไปดันไปสอนอยู่ประเทศลาวอยู่ไป
คือบ่พักกันเซ็ตลุงเด่นน่ะ
บ้านนี่แล้วไง โอเคค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปกันเลย จะเอามอไซค์ก่อน ผู้ใดเงินเป็นตาแตก
กูน้ำมันกูน้ำมันเจ็บหัวแตก
สถาน เราอยู่หัวแตกมันหัวแตก
เอ๊ะไม่ใช่
เดี๋ยว
อยากก็จะหัวแตก
ปวดจิตชีพทุกหัวมันแล้ว
ปวดเมียมันจะตีหัว
มันไปแอบถึงกับผู้สาว
เออแอบส้นแก้ว
แก้ว เห็นเขาแม่มันกับไปส้นดูบ่า
เออ อายแล้วของใหญ่เนาะ
ใหญ่ยาวเรียวเสียวบาดใจได้หลุดนี่
โอ้ยอย่ารับตรงๆก็จะเสียงกันลูกกระสอบได้นะ
โอ้โหว่าจะเจ็บ
วันนี้มือเสามาพักกันแห้งเราเนาะไปซดน้ำซุปเขาว่าไก่อยู่บนร้านแจ่วฮ้อนว่าบอกไก่เพิ่นว่า อันออกจากเมืองบอกกีโลเนาะสัตว์ไม่หอดบนตีนผู้พันบักไก่
แต่ว่ากระแสสมสมลือ
แซ่ กูละคนแสบครับสีสดน้ำจะบอกกินตอนมันสีสดน้ำแล้วบางถ้วยน้อยๆนะ
เบิร์ดหรอ
หมูพูนถ้วย
ส้มตำ
มันมีสดน้ำ
ส้มตำมันนอนก็มีตัวมากันน้ำใส่ถ้วยกับอะไรพิตาตอนหมู
เขาตั้งไข่เขาตั้งไข่
มันก็ตั้งใจ
ผู้ใดตักไข่
ฮะ
ผู้ใดตักไข่
อันนี้ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
นี่เกือบร่งโคง
มันจะได้แล้ว
มันผู้ลังก้นเฮ็ดโซ่จูแต่ยังใช่ไหมเลือดซ่า
คุณละห้องเดี๋ยวพี่เกิดเป็นสายไม่ผ่า
เกือบเปิดตาไม่แม่ที่ล่ะเปิดตาก้อนหมูอยู่กระเป๋าขึ้น
ผู้ลังก้นตกบันได
คนนี่แม่
หิวกระเป๋าไปโรงแรมกูกินหลอมออมลงมา
กี่ครก กี่ครกครก
พนักงานอยู่คอนเสิร์ตจนหัวขวน
แล้วคนมาก่อนอ้วนมึงอย่าหายอ้วนมึงอย่าหายกูหักมึงเด้วันสั่น
มัน มันหนักขึ้นไปก่อนมันเอาปีนก่อนโม
กูยกกระเป๋าว่าวีนหลอกมันของมันไหนเนาะมันเกี่ยวเอากูลงมาบัน
แล้วแบบฝ่าวได้หมดนั้น
ลมคักลมแนวแบบไปตั้งตัวกูฟ้าวลุกขึ้นมาจากแรกมูไม่เห็นปาดันมูก็ยังมาบักหลายหนึ่ง
พนักงานหัวแหลวะอีก
กินเบาๆสิ
ไม่ว่าหัวแล้วหัวอีกกูมาขึ้นกูแจกเนี่ยมึงสาวไปยังหัวกูยิ้มมุยคนเห็นหน้า
กินเบาๆสิ
โซ่จูบประมาณเบอร์ตะขวดละ ก็เป็นลัง
หลายอยู่
บักหลายหนึ่งนี่เกือบคิดว่าอันไพ่
ทาเวียงสมัครทาเวียงคุยไงหรอเวียงเลยนะ
บ่
เวียน
ตำนานเวียนเกือบล่มโขง
แต่ว่าเบาๆแล้วจีแดลงหินจนว่าเจ็บแล้วก็
แล้วลงมาเก็บ
เดือดก็มาใส่เหรอ
ไปหาน้ำเกือบไห่ซูนละ ขันกูว่าน้ำมาไห่กูไม่เกือบใส่นั่นคู่หนึ่งจอดอยู่หัน
แม่มันก็อยู่นี่นะ
เอาเมื่อหรอวะ
บัว
โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านพักแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าความฮาความตลกของทีมงานเราอยู่กันแบบใดม่วนส่ำใดจังซี่นะแล้วก็แก๊งซอแจงเฮานี่แกงไปก็คือแกงพี่นุชซี่นะคะโอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็ก Channel นะคะและอย่าลืมติดตามทุกคนในวงเลยนะคะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย